สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เราอยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้พามาดูความบ้าของคนเนาะ อยู่ดีไม่ว่าดี ใช้เวลาวันละ แปด ชั่วโมงนะครับ ในการขุดดินมาถมบริเวณ ข้างๆบ้านนะครับ เป็นที่ลาดเอียง เนี่ยครับ ช่วงแรกก็คือขุดร่องน้ำด้านหลังบ้านเอามาถมนะครับ ทีนี้ก็ได้แค่บางส่วน ทีนี้ก็ต้องไปหา ที่อื่นมาถมกันนะครับ อันนี้ก็คือถมเสร็จไปแล้วนะครับเนี่ย ใช้เวลาทั้งหมดไม่มากไม่มายครับ ห้าสิบสอง วัน นะครับ ท่านลองคิดดูนะว่าบ้าไหม ห้าสิบสอง วันนะครับ ในการ ถมพื้นที่ด้านข้างบ้านและหน้าบ้าน เพื่อให้ได้ตามใจชอบของเรานะครับ ใช้รถ เข็นปูนนะครับ คันสีน้ำเงินที่เคยถ่ายให้ดู คันเล็กๆนะครับขน วันละ แปด ชั่วโมงเท่านั้น นะครับ ส่วนดิน เราไปเอาตรงนี้ครับ อันนี้ตัวบ้านของเรานะครับ ดินก็อยู่ทางด้านซ้ายมือ นี่ครับ ก็จะข้ามร่องน้ำนิดนึง ภาพจะสั่นหน่อยนะครับ นี่ครับดินบริเวณนี้ ก็คือดินตรงนี้เราตั้งใจทำเป็นคันดินนะกว้างสองเมตรเศษๆแหละ แต่ทีนี้ก็ มีปัญหาตรงที่ว่าเราไม่ได้ใช้งานด้านนี้เลย ด้านที่เป็นด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็เลยขุด ก็ขุดไปประมาณสองเมตรได้ครับ เนี่ยครับความกว้างสองเมตรแต่ยาวไปนู่นเลยครับ ยาวไปจนสุดรั้วด้านนู้นเลย ก็ประมาณสักเจ็ดสิบเมตรได้ครับ เราก็ขน ใส่รถเข็นนะครับ มาถมทีละ เที่ยวทีละเที่ยวนะครับ นับจำนวนเที่ยวไม่ถ้วนเลย กว่าจะได้เนื้อที่ กว้างขนาดนี้นะครับ ก็ยังมีโปรเจกต์ ที่คนบ้าก็ทำกันอยู่อีก สองโปรเจกต์นะครับ ก็คือ อ่าโปรเจกต์ต่อไปนะครับก็คือถม ถนน นี่ครับที่อยู่ด้านหน้า ตอนนี้ถมมาสามวันแล้วครับ จากเสาไม้มาได้แค่นี้แหละครับสามวันแล้ว คือถนนตรงนี้เราทำไว้อยู่ประมาณสองเมตรจะขยายเป็นสี่เมตรนะครับ อันนี้ก็คือ รถเข็นปูนที่เราใช้นะครับ พระเอกของเรา นี่ครับนี่อ่า ก็นี่เราก็จะถมยาวไปทางนู้นนะครับไปถึงบ่อน้ำของเรา ระยะทางประมาณเจ็ดสิบสองเมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่ สรุปตรงหน้าบ้านกับข้างบ้านของเราก็ใช้เวลาขุดดินวันละแปดชั่วโมง ทั้งหมดห้าสิบสองวันนะครับ ครับ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผมสวัสดีครับ